ขอคลิปแรกก่อนได้ไหม โอ้นางรำจริงๆนะครับ นางรำไม่มีนางสาวรำสักคนนะใครจับไหล่ครับ
จับไหล่มีปัญหาอะไร
ครับมีครับมีครับ
พี่ออรำไหมคะ
ฮะรำตอนไหนครับ
ตรงนี้เลย
โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ตั้งแถวเลยค่ะแม่
ครบยังแม่ผู้ใหญ่มายังครับ แม่ผู้ใหญ่มายังครับ
มาแล้วค่ะ
โอ้มาแล้วนะครับรายงานตัวนะครับ
รายงานตัวแล้ว
ใครมาแล้วค่ะตาปาน
เท้าขึ้นนะครับ
ไม่ได้ใส่ค่ะ
เอาถอดนะครับถอดนะครับ
FC บอกว่ารำกันสี่
ไปโลดแต่อย่าขึ้นไปแค่ฐานนั่นน่ะ
มีสี่นะสี่หน้า
แต่อย่าขึ้นไปเหยียบฐาน
สี่ช่อง
สี่มุมใช่ไหม
เออ FC ว่ารำสี่มุม
โอ้ยตัดจริงเพราะว่าต้นตาลเป็น
แต่นะคะถ้าจะรำสี่ก็แยกกันไป
นั่นแหละ
อ๋อย่าหนิงกำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะย่าหนิงกำลังถ่ายคลิปอยู่ค่ะค่ะค่ะอ๋อแม่จำลองมารำไหม
อ๋อเขาบอกว่าย่าจำลองไปแต่งตัวอยู่ใช่ไหม
ไปแต่งตัว
อ๋อรอมาดามนะครับรอมาดาม
รอประท่านบ่
รอมาดามโอ้สวยจริงมุมนี้เนาะโอ้สุดยอดเลยโอ้ได้มุมจริงอ่ะนี่มุมนอน
ก็คือหันหน้าเข้านี่ด้วยเนาะหันหน้าเข้าองค์ปู่ด้วยเนาะ
สวยสวย
สวย
รำพร้อมกันสี่มุมนะคะพร้อมกันตอนนี้รอก่อน
กำลังจะรำนะครับผม
เดี๋ยวจะมีการรำบวงสรวงนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวรอชมการรำนะครับ
ไม่ถอดรองเท้าก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับใส่ขึ้นมาเลย
ขออนุญาตใส่รองเท้านะครับ
อ๋อมาค่ะคุณแม่กำลังจะแต่งชุดอยู่ค่ะ
นางรำเขารำเขาถอดรองเท้าอยู่แล้ว
เนาะ
ถ้าเขารำถวายก็ต้องถอดรองเท้า
ใช่ค่ะคนรำทั้งสี่ค่ะ
แต่พวกเราไม่ได้รำไม่ต้องถอดก็ได้
จ้ารำกันแยกออกไปมุมละสี่คนก็ได้ค่ะ
เอาเร็วหางานให้ทำ
นะคะ
นี่รอเนี่ยอ๋อทำหน้างงทำหน้าเศร้าอยู่บ่หางานให้ทำ
กับช่างพงนะครับลูกพี่ครับผมมีงานเฮ็ดแต่ไหม
ตรงนี้นะคะ
เอาแล้วเราบอกห้องมาต่อยนะ
เหลือแต่ประตูครับ
งานดี
ไม่
แป๊บเดียวนะ
ไม่ที่พี่จะมาทำเนี่ยพี่จะมายืมเครื่องมือด้วย
นะอะไรที่ยืมไปยังไม่เอามาคืนทักอย่าง
ไม่เอาคืนไม่เอามาคืนหรอกเอาไว้นั่น
ไหน
เดี๋ยวจะขึ้นในขึ้นบ้านแม่บ่าวหอมที่หน้านี่
เสียงอะไร
เสียงอันนี้
ขึ้นบ้านมา
เสียง
ก็จะให้ลุงรีบทำก่อนเดี๋ยวจะหาว่าพี่อ๋อไม่มาช่วยลุงเลยนี่มันยากตัวนี้นี่มันสำคัญ
ใครว่าใครว่า
โอ้เต็มไป
ไม่เคยว่าจะไปถือสา
ก็เลยไม่ได้ถือแหละ
พี่ถือพี่ก็หนัก
นั่นแหละ ก็จะรีบว่าลุงจะให้ทำอะไรก็รีบบอกรีบบอกมันจะได้ไปทำบ้านพี่บ่าวหอมต่อเนาะ
ผมต้องรู้
นี่อีกหลังนึงนี่อีกหลังนึงนี่
คุยกับพี่อ๋ออยู่
มันก็มีคนทำทุกคนแหละ แต่คนมันจะทำเท่ากันมันเป็นไปไม่ได้ทำเท่าที่ทำตัวเองทำได้ ให้ทำเท่ากันหมดเป็นไปไม่ได้หรอก
โกรธไหมโกรธไหมที่ผมไม่มาช่วยโกรธไหม
ไปโกรธทำไมเนี่ยเสร็จไปตั้งเกือบครึ่งหลังแล้วเนี่ย ใครฝาก
เด้อครับเด้อ
ไว้ก็จำได้หมดแหละ
ดูช่องไหนก็ดูด้วยเด้อครับเด้อเขาไม่ได้โกรธกันนะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะเลย
ผมไม่ได้มีเวลาไปช่วยกันนั่นเอง
ผมก็มีเวลามาช่วยลุงมันจังหวะมันทำงานพร้อมกันนะพงเนาะมันก็เลยเป็นอะไรที่
ที่ต้องรีบทำให้มันทันเลิก ทำให้มันทันเลิกทำเลิกเสร็จแล้วก็ อันอื่นมันไม่ต้อง มีเลิกมียามไง
อันนี้มันต้อง
มีเลิกยามเราต้องรีบทำให้เสร็จ
ใช่
ถึงจะแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดแต่ก็ไปไม่ได้แต่ก็ต้องทำให้
เมื่อคืนเนาะ
นี่ขนาดจะไม่
เออ
สมบูรณ์ 100% นี่มัน แต่มันถึงเวลาต้องทำ
ได้เรื่องได้ยาม จบดราม่านะครับอย่าว่า ใส่กันอีกเด้อ
อ๋อจบดราม่าเนาะ
เนาะ เออโอ้ยแจกอะไร
พี่อ๋อ
เอา
แต่
พี่อ๋อ
เจอบอก
ก็ลุงแต่ก็บอกว่าลุงไม่มาช่วยพี่อ๋อแต่ก็บอกพี่อ๋อไม่มาช่วยลุงไง
พี่อ๋อกินมาม่าเหรอ
เออ
ทำงานพร้อมกัน
พี่อ๋อดราม่า
พี่อ๋อกินมาม่าเหรอ
อ๋อพี่อ๋อโดนดราม่าบอก
เออ
ดราม่าเรื่องอะไร
ก็มีโอกาสไม่ใช่ FC เรา
ไม่ใช่ FC หรอกเนาะไม่ใช่ของเราดอก
อืม
เขาอาจอยากจะมา
เอฟ
ยุยงปลุกปั่นทำให้เราแตกคอกัน
โอ้ยเบื่อแล้วพี่เอ้ย
อืม
ช่วงนี้พี่อ๋อกินเส้นมาม่า
ไม่
ยังนะครับ ลุงยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่นะครับ ตาลุงยังเบลอๆอยู่นะครับ ไม่รู้ไปกินอะไรมานะครับ แต่ลุงรู้สึกว่าลุงน่าจะแพ้อันนี้นะครับ แพ้หมูกระทะนะ เพราะว่าวันนั้นไปซื้อหมูกระทะมา สัก2 โลนี่แหละ แล้วกินแล้วรู้สึกว่าเช้ามาแล้วตาบวม ตาบวมตาปิดเลย เวลาพูดก็จะสะเทือนถึงลูกตานะครับ แล้ว เวลานั้นก็ตาเวลาเราขยี้ตาเนี่ย ขยี้ตาตาก็จะบวมเลย แบบตามันดังก็แก๊กแก๊กเหมือนมัน อ้าว หายไปฝั่งนู้นหมดแล้ว